ท้งสอนรายการนี้แต่หากว่าใครปฏิบัติได้การบรรลุมารผลถึงขั้นประสูสีทาคานาคารหันอย่าทำได้รวดเร็วกว่าสุขวิปัสสโกมากชื่อว่าเป็นกรรมฐานที่ไม่ใช่ประเภทนั่งหลับตาเดินขอโทษไม่ใช่นั่งหลับตาไอ้นั่งมันเดินไม่ได้ ท่านสุขวิปัสสโกนี่ความจริงเขาเรียกกันว่าการบรุอลหัน์แบบง่ายๆจะได้ว่ากำลังใจของเราผู้ปฏิบัติเวลานี้ไม่มีพระพุทธเจ้าอยู่กับเราคำว่าไม่มีพระพุทธเจ้าอยู่กับเราก็หมายความว่าพระวรกายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ยัมานั่งพูดนั่งเทศให้พวกเราฟังนั้นรู้สึกว่าไม่มีอยู่แต่ว่าธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระบรมครูมียังมีครบถ้วนพอที่เราจะเป็นประโสาติสิกิทาคานาคารหันได้แต่ถ้าว่าสุขวิปัสสโกนี้เหมือนกับคนหลับตาแล้วก็ผ้าดำโผกตาเดิน มันไม่สามารถจะเปรื่องความสงสัยเขาตนเองได้ถ้าบาังเอิญล้วได้สองในวิชาสามคือทิพย์กุยานและปุเพนิวาสานุสติยานได้ยานดังสองราการนี้ก็เหมือนกับคนลืมตาเดินคนลืมตามองเห็นทางที่ตอนนี้ผมยังไม่พูดว่าเดินนะขอรภัยนะ เมื่อคนลืมตามองเห็นทางสามารถจะรู้ว่าทางโน้นไปทางไหนทางนี้ไปทางไหนจะเปพื่งความสงสัยในการตักตัดสังโยชนยของเราได้แบกง่ายกว่าสุขาวิปัสสโกแต่ถ้าหากว่าเราได้พิญญาโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งอภิญญาหกในรู้สึกว่าจะหนักไปสักหน่อยใช้เวลานาน,าน เราใช้พิญญาเล็กกันคือมโนโมยิธิถ้าเราสามารถทำมโนโมยิธิได้สามารถถอดอธิสมานกายคือกายจริงๆของเราที่อยู่ข้างในนี่ไม่ใช่เปลือกไอ้กายที่เห็นข้างนอกแต่มันเป็นกายเปลือกเอากายจริงๆไปสู่สวรรค์ไปสูภภภ่พมโลก ไปนรกไปสู่ใด้ของเปรตอสูรกายหรือว่าถ้าจิตเข้าถึงโคตรภูยานสามารถจะไปถึงพนิพพานได้แล้วก็ไปพบพระพบเทวดาพบพรหมพบสัตว์นรกพบอะไรต่ออะไรก็ได้ตอนนี้สําหรับมโนยิธินี้ถ้าเราได้แล้วผลแห่งการมารุมาผลจะรวดเร็วกว่าวิชาามสามารถ เออใช้ปัญญาเวลาเล็กน้อยเท่านั้นเป็นการฝึกสำหรับด้านที่คีขยายก็รู้สึกว่ายังมีประโยชน์เยอะเพราะว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้เราจะพูดกับเทวดาก็ได้เราจะพูดกับพรหมก็ได้เราจะพูดกับสัตว์ตรกจะพูดกับเปรตอสุรกายก็ได้จะพูดกับพยายมก็ได้ แต่ว่าเป็นคนประเภทตาดีแต่ว่าขาเดินไม่ไหวกำลังใจดีกว่าปฏิบัติในขั้นสุขวิปัสสโกมากแต่ว่าความรวดเร็วในการจะได้มคผลช้ากว่าในด้านข้อพิญญาโดยเฉพาะอย่างยิ่งอภิญญานียจะสอยขั้นมโนยิธิเท่านั้น อย่าไม่สอนถึงขั้นอภิญญาหกต้องใช้เวลามากนู้สุกว่าจะช้าดีไม่ดีเก้าสิบปียังไม่ได้ถ้ากำลังใจไม่เข้มแข็ง <c oughs> นี่ถ้าจะพูดกันถึงการสำเร็จเนะื้อมักผลถ้าจะว่ากันถึงมักผลจริงๆการปฏิบัติถึงในขั้นสุขวิปัรสโกก็ดี เตวิโชก็ดีสชระพิญโยก็ดีปฏิสัมมิทัปโตก็ดีก็ใช้กำลังเสมอกันคำว่ากำลังเสมอกันนี่ผมพูดมาเยอะ <c oughs> แต่รู้สึกว่านักปฏิบัติเนี่ยจะสนใจน้อยเกินไปนี่ไม่นสนใจน้อยเกินไปผมจะรู้ได้เพราะความฉลาดเพราะหรือว่าความโง่ของพวกท่าน แต่ว่าปฏิบัติกันจริงๆจะเป็นด้านไหนก็ตามถ้าจิตทรงสมาธิกันจริงๆอย่างที่ผมสอนผมน่ะสอนพวกท่านไว้เสมอว่าอย่าให้เวลามันว่างจากอารมณ์ภาวนาหรือว่าการพิจรารณาถ้าอารมณ์ของเราไม่ใช้จิตอย่างอื่นหรือว่าเราใช้อารมณ์ของเราไปใช้จิตในการงาน ก็เอาจิตจับในการงานนั้นด้วยสมาธิจิตคือตั้งใจทําการงานนั้นโดยเฉพาะและก็ใช้ปัญญาพิจารณาด้วยตามแบบของอิทธิบาสีอิทธิบาสีนี่เป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดคำว่าบรรดาพวกท่านหลายที่อิทธิบาสีแล้วก็ผมให้ปฏิบัติไปอีกโกชาติ ในือีกหลายสงไขยกลับมันก็ไม่ได้อะไรทั้งหมดเราฟังกันมาทุกวันอันี้การที่ทําจิตไม่ว่างคือว่าถ้าเราทํางานอยู่เอาจิตจับอยู่เฉพาะงานแล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาดูกิจการงานที่เราทำนะ่ะด้วยปัญญาอีกทีหนึ่งอย่าใช้ความโง่ทํางาน ใช้ความโง่ทํางานในงานมันมีเฉพาะหน้าก่อทำาดยมันดีหรือไม่ดีมันผิดมันพลาดหรือยังไงมันควรจะเร็วมันควรจะชาจะลุกลายให้มันดีมันเร็วขึ้นละเอียดขึ้นยังไงไม่เข้าใจทําส่งไปผลมันก็ได้ไม่กันแหละแต่ว่าผลมันได้อย่างเดียวคือได้งานที่เป็นโลกีวิสัย ถ้าเราใช้กําลังใจเข้าในงานในงานนั้นเป็นกรรมฐาน <c oughs> ทำไปด้วยแล้วก็พิจารณามันไปด้วยจิตจับอยู่ในงานคิดว่าไอง,งานที่เราทำนี่คนที่เขาทำงานอย่างเรานี่มันก็ทำมาตลอดทุรยะตั้งแต่ต้นกลับเลือกกลับไหนๆเขาก็ทำกันแล้วทำแล้วมันก็ตายทุกคน แล้วผลงานที่เราทําเราทําดีที่สุดแต่เมื่อการเวลาผ่านไปมันก็เสื่อมไปทีละน้อยแะน้อยผลที่สุดไอ้วัตถุที่เราทำเนี่ยมันก็พังในคนที่็เคยทํางานมาก่อนเราเนี่ยมันก็พังเหมือนกันแล้วเราจะมานั่งโง่เกิดเพื่อประโยชน์อะไรนี่ใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วย ถ้าทํากิจการงานที่ซึ่งเป็นต้องใช้กําลังแรงงานใช้ปัญญาพิจารณาด้วยแล้วก็ความฉลาดมันก็เกิดต้องใช้ดุลยวินิษฐว่าอย่างไหนมันจะดีอย่างไหนมันจะถูกอย่างไหนมันจะควรความสามารถทีเรามีอยู่แค่ไหนรู้ในความสามารถรู้กิจในการควรไม่ควรแล้วก็เปรียบเทียบกับชีวิต ไอชีวิตของเรามันก็เหมือนงานที่เราทํามันเพิ่มขึ้นมาทีละน้อยดันน้อยนี่งานม่ขึ้นมาทีละนิดดันนิดในที่สุดงานมันก็โตในที่สุดมันก็ถึงที่สุดชีวิตของเราก็เหมือนกันมันเล็กขึ้นมาแล้วมันก็โตขึ้นไปถึงที่สุดคือร่างกายในเมื่อถึงที่สุดไปไหนโซมสิทางเสื่อมลงไปทีละน้อยละนน้อยในที่สุดก็พัง ถ้าสภาวะมันเป็นอย่างนี้เราจะเกาะมันไว้ทำไมขั้นห้าแ่ว่า,าการไม่เกาะขันห้านี่ไม่ใช่ขี้เกียจติทำการงานทำงานตามภาระทำงานตามหน้าที่งานที่ควรจะเสร็จให้มันเสร็จไปใจมันจะได้ไม่ยุ่งเวลาที่ใช้ประการพิจารณานี่ถึงแม้ว่าขั้นสุขวิบวสโกก็ต้องทำอย่างนี้ เตวิโชชละพิญโยปฏิสัมมิทัปโต,โตขเขาก็ทำกันอย่างนี้นี่มาว่ากันทั้งด้านภาวนาคือส่งสมาธิจิตหรือวิปัสนาญาณเมื่อเราเสร็จสิ้นจากการงานที่เราทำแล้วดูนองสืออะไรก็ตามถอะถ้ายิา่งของเรานี่ได้กำไรมากเพลบเสียงมีอยู่ไม่ขาดสาย เมื่อว่าจะการงานเปิดเทปฟังเสียงไปจิตใจก็หูก็ฟังเสียงใจก็พิจารณาไปด้วยอย่าให้มันว่างถ้าไม่มีเทปฟังเสียงไม่มีหนังสือฟังเดินไปเดินมาอยู่จิตใจจับคำภาวน,นาและพิจารณาอยู่ตลอดเวลาเพียงเท่านี้ความฉลาดมันจะเกิดกับจิต ราะว่าจิตเป็นสมาธิว่างจากนิวรณ์ไอคนที่จิตโง่มีอารมณ์พุ่งไดมีความเข้าใจผิดนิวรณ์ไม่เข้ามาสิงใจถึงได้สแสดงความโง่ความไม่เข้าใจออกมาถ้านิวรณ์มันมันหลุดออกไปจากใจจิตมันก็เป็นฌานความฉลาดมันก็เกิดนี่ที่ผมรู้พวกท่านแนหะ่ะผมรู้ แต่เป็นพระเป็นในนุบาสุบาสิการก็ตามที่รู้ว่ายังไม่ฉลาดคือยังไม่ได้อะไรขึ้นมามากมายนักหรือบางท่านก็เลยไม่ได้อะไรเลยก็เพราะว่าจิตไม่เอาจริงถ้าเรื่องเอาจริงแล้วมันได้ทุกคนไอ้หฮาค่อยเอาจริงๆตามที่แนะนำเถอะ แค่ว่าฟังไปเลยเป็นเป็นธรรมดาดีไม่ดีก็ฟังเป็นพิธีถ้าดีไม่ดีก็เลยไม่ฟังเสลยเสียงผ่านหูไปเลยเอาหูทำเป็นหูก็ทักไปเช่ตาเห็นหนังสือแล้วตาเป็นตายกระทูไปเสีย ไอ้หูก็ทะตายกระทูนี่ไอ้หูมันหัวทะฟังไม่ได้ยินตากระทูมองดูอะไรไม่เห็นนี่เป็นอันว่าต้องใช้กำลังจิตให้มันทรงตัวอยู่ตลอดเวลาวันนี้จะพูดถึงด้านทิพยคุยานก่อนถ้าเราได้ทิพยคุยานแล้วแล้วก็ได้จุตูปปปติยานเจโตบริยานปุเพนิวาสานุสติยาน อตีตามสิยานาณาคตาสัาคตังสิยานปัจจุปนังยัสยานยถา,ากรรมตายานหมายความว่าเห็นผีเห็นเทวดาได้รู้สัตว์ที่ตายแล้วไปเกิดที่ไหนคนและสัตว์ที่เกิดมาแล้วนี่มาจากไหนรู้วาระนำจิตของตนรู้วาระนำจิตของคนอื่นสามารถระลึกชาติได้รู้เหตุการณ์ในอดีตของคนและสัตว์ รู้เหตุการณ์อน,นาคตของคนและสัตว์ทวัตถุรู้ว่าปัจจุบันนี้ใครทําอะไรอยู่ใครดีใครชั่วรู้กฎของกรรมว่าคนที่ดีที่ชั่วนี่มีความสุขความทุกข์เพราะกรรมอะไรเป็นปัจจัยนี่ถ้าเราได้ทิพยคุย,ยานอย่างเดียวเราได้ยานแปดอย่างนี้ด้วยเพราะว่ามันเป็นยาลอันเดียวกันสุดแล้วแต่เราจะใช้ สำหรับกําลังใจในการด้านการปฏิบัตินี่เขาทำกันยังไงวิธีฝึกทิพป,ประยุคุยานนี่มีหลายแบบแบบตามปกติเขาใช้กับสิงกันที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสแล้วก็มีแบบลัดอีกแบบหนึ่งคือแบบลัดนี่มีมีเยอะแต่าผมจะพูดเพียงแบบเดียวน่ว่าป็นแค่ที่ประยุคุยานกันก่อนนะ แล้กวก็ใช้กําลังใจไม่กันได้ว่าท่านจะฝึกมโนยิธิก็ต้องใช้กําลังใจแบบนี้ไม่กันคือกําลังใจที่ทรงสมาธิน่ะมันเท่ากันสุดแล้วแต่เราจะเลือกว่าเราจะปฏิบัติทางไหนเท่านั้นไม่ใช่สุขาวิปัสสโกก็ทำเยาะแยะเยาะแยะเยาะแยอะ,ยอ,ะ,ยอ,ะอย่างนี้ไม่ใช่สุขาวิปัสสโกแล้วเป็นทุกขวิปัสสโกกว่าจะได้ไม่ก็แสนลำบาก กำลังใจในใช้เสมอกันสุดแล้วว่าจะเลือกผลเท่านั้นเหมือนกับงานที่เราทำอยากจะสร้างบ้านสร้างเรือนอยากจะสร้างตึกอยากจะสร้างถนน,นอยากจะปั้นหมอ้ออยากจะปั้นตุม่มอยากจะปั้นน้ำให้เบนตัวมันต้องใช้กำลังเท่ากันมีความขยันมันเพียรเท่ากันชั้นพระมีความพอใจเท่ากันวิริะะมีความเพียรเท่ากัน จิตตะเอาจิตใจจดจ่อเหมือนกันมีมังสาใช้ปัญญาพิจารณาเหมือนกันนี่มาว่ากันถึงที่ยุญคุยานทิ่ปุญุยานนี่ผมฝึกมาในด้านลัดแต่ผมฝึกจริงๆนะผมฝึกมันหมดนละไม่ว่าอีธาไหนฟัดหมดก็มาถานสี่สิบท่านถามผมดิกองไหนที่ผมไม่ได้ไม่มี แริ่มมหาสิทธิปฏิปทานนะสตรจุดไหนที่ผมไม่ได้ไมนน่มีคผมทำยังไงกับผมทําบ้าๆบ่ๆอย่างที่ผมอธิบายให้ท่านฟังนี่แหละผมไม่ยอมปล่อยเวลาแม้แต่หนึ่งวินาทีของจิตให้มันว่างจากคำภาวนาและพิจรารณาทำงานเอางานเป็นกรรมฐานเดินเอาเดินเป็นกรรมฐานนั่งเอานั่งเป็นกรรมฐานนอนเอานอนเป็นกรรมฐาน ดูหนังดูภาพยนตร์หรือว่าดูมหรสพต่างๆผมเอามหรสพเป็นกรรมฐานฟังเสียงคนพูดฟังเสียงคนร้องเพลงฟังเสียงดนตรีเพะเอาสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเป็นกรรมฐานเห็นพืชผักเห็นต้นไม้เห็นอาคารบ้านเรือนโรงเห็นอะไรทั้งหมดผมเอาเป็นกรรมฐานหมดเอาเป็นกรรมฐานยังไงตั้งใจฟังเสียงเป็นสมาธิเป็นสมถะน ใช้จิตพิจารณาว่าคนก็นดีสัตว์ก็ดีไอส้สิแสดงมงรสพันอยู่แล้วภาพที่มันเห็นนี่เรืยวัตถูต่าต่างๆมันเป็นอนิจจังมันเป็นของไม่เที่ยงอย่างพวกนักสนแสดงแมเ้เวลาออกมาข้างนอกแต่งตัวโกเป็นเจ้าเป็นนายคนหนึ่งเป็นขี้ขาถท่าทางหมอบราบขาบแกวกลัวกันเลือเกินออกคำสั่งอะไรปฏิบัติตามกัน ต่อไปเข้าไปในโรงดีไม่ดีนะไอ้ตัวนาย่ะเป็นลูกไล่ของตัวฮิคารนี่มันเที่ยงที่ไหนมันไม่เที่ยงเนี่ยเขาต้องใช้ใจอย่างนี้ตอนนี้ก็มาพูดกันถึงว่าเราจะเดินสายทิพยกุยานค่อยๆว่าไปทีละขั้นถ้าว่าท่านจะฝึกมโนยิธีเลยนอนภาวนานั่งภาวนาเดินภาวนาไปเลยนมามบัต้าว่าไปเลย อย่าให้เวลามันว่างอย่าให้จิตมันว่างจะได้เลิกกันสักทีความเห็นผิดไอ้การรู้ผิดไอ้การเข้าใจผิดกันเลิกกันสักทีถ้าได้มโนยิธิเขาแก้อารมณ์กันข้างบนน้่นเขาขึ้นไปเที่ยวกันบนสวรรค์เที่ยวกันบนพรมเที่ยวกันบนนิพานถ้าจิตเข้าถึงแล้วแก้อารมณ์ไม่ง่ายใช้เวลาแบกเดียวเดียวเดียวเป็นขั้นนั้นขั้นนี้ไปเลย ออนนี้มาว่าถึงคนที่มีกําลังใจไม่เข้าถึงมโนยิธิมาว่าการที่ปอยู่ขุยานผมสอนไว้แล้วว่าพุทธังเม่เคณมิจิตตังมะเอาอกทำมังเม่เคิมิจิตตังอุออมะสังคังเม่เคิมิจิตออกออกจตังอะมาอ,อกไม่เป็นแบบลัดครุมหมดวิชาแปดที่ตระสี่สมาทานกันนี่ถ้าทาอันนี้ได้ทําได้หมด เวลาก็าทำเขาทำยังไงให้จับภาพพระพุทธรูปด้วยจับภาพพระสงฆ์เป็นพระใช้ได้หมดเวลาภาวนาไปเดินไปนั่งอยู่นอนอยู่ยืนอยู่ก็ตามภาวนาให้มันติดใจให้มันโผล่เข้ามาในใจเสมอถ้าจิตไม่บ้างจากอารมณ์อย่างอื่นคำภาวนานี้มันโผล่เข้ามาเลย แล้วก็จิตนึกถึงภาพพระนะให้มันเป็นปกตินึกเห็นนะไม่ใช่พระลอยมานี่พวกเราที่ยังติดภาพลอยกันเยอะภาพลอยนี่เขาไม่ใช่นะมันต้องใช้อารมณ์จิตที่เป็นสมาธินึกเห็นภาพพระจะไว้ในอกก็ได้จะไว้ข้างนอกก็ได้แต่ผมเองผมนิยมเอาไว้ในอกหรือว่าในสมอง นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งอยู่ในอกแล้วอยู่ในสมองถามว่ามันทํายากหรือง่ายผมต้องตอบว่ามันไม่ยากถ้าเราแน่ใจที่อย่างถ้าเรามีทิบาทสีที่อย่างมันไม่มีอะไรยากความเข้มแข็งของจิตต้องคิดว่าคนอื่นนะเขากินข้าวเราก็กินข้าว เขามีมือมือละห้านิ้วเราก็มีมือมือละห้านิ้วเขาฟังมาสามนุษย์รู้เรื่องเราก็ฟังมาสามนุษย์รู้เรื่องเขามีกําลังใจได้เราก็มีกําลังใจได้นี่ความท้อแท้มันต้องไม่มีมีวิทิะะอยู่ในใจจิตตะอารมณ์จะไม่ยอมปล่อยคำาภาวนาและภาพพระพุทธรูปหรือภาพประสงค์ที่เราจับไว้ มีมังสายใช้ปัญญาพิจรารณาไปด้วยว่าโอ๋หนอที่เราภาวนาเนี่ยม่ถูกหรือไม่ถูก,ถกภาพพระที่เรานึกเข้าไว้เนี่ยมันถูกก็ไม่ถูกเห็นภาพลอยมานี่ต้องใช้ปัญญาสัญญาและปัญญาคู่กันสัญญาคือจําไว้ว่าครูห้ามยึดถือภาพที่ลอยมาเป็นขดัดอยากจะมาก็เชิญมาอยากจะไปก็เชิญไป คำภาวานาว่าอย่างไงที่เราเริ่มต้นใช้ไว้ใช้อย่างนั้นเป็นโบติไม่ยอมเปลี่ยนเด็ดขาดภาพพระพุทธรูปหรือว่าภาพประสงค์ที่เรากำหนดไว้ภายในอกและในสมองเราจะไม่ยอมให้ภาพนั้นเคลื่อนจากอารมณ์ของจิตไม่ไม่มันก็ลำบากนิดหนึ่งไม่มันยากเกี่ยวกอะไรเอาจริงเอาจังแล้วนะไม่มีอะไรจะยาก ไอ้ที่ยากมันเป็นคนไม่จริงสักเที่วว่าอยากยางนั้นสักต้องอยากยัง,งี้ถ้าลงอยากแล้วพังไม่ต้องไปนั่งอยากไม่ต้องไปนั่งนึกมันเอามันเลยจิตปากคิดว่าพระพุทธรูปองนี้แหละเราจะถือเป็นอารมณ์สำหรับนึกนึกถึงเื่นเวลาเข้าวนา เดินไปเดินมาไปเปบิร,รมบาตทำกิจการงานทำอะไรก็ตามนั่งอยู่คุยอยู่แต่ว่างนิจจิตนึกถึงภาพพระองค์นั้นภาวนาติดจนมานี่เป็นวันให้อารมณ์มันติดอย่างนี้จริงๆนี่หักว่าบังเอิญภาพพระนั้นเราั่งแล้วนึกถึงภาพพระนั่งแต่ภาพพระอยากลายเปลี่ยนเป็นนอนเป็นยืนเป็นเดิน เห็นเราจับภาพพระพุทธภาพพระพุทธจะหายไปไกลเป็นภาพประสง์อารมณ์จิตอย่างนั้นก็ช่างจะเป็นภาพสีขาวสีดำสีแดงก็ช่างเราจับภาพพระน่ะให้เป็นภาพพระก็แล้วกันอิริยาบถท่านจะเปลี่ยนภาพจะกระายจะเปลี่ยนไปอย่างไงก็ช่างถ้าจับภาพได้อย่างนี้จริงๆได้ทุกเวลาตามที่เราต้องการ อาการอย่างนั้นจะเริ่มเป็นอุปจารสมาธิเมื่อจิตเริ่มเป็นอุปจารสมาธิอารมณ์แห่งทิพย์อยุอยานมันก็จะเริ่มเกิดถ้าภาพนั้นไม่สดสวยนะเป็นภาพธรรมดาภาพพระพุทธเจ้าที่เคยเห็นก็เป็นภาพพระพุทธรูปบางทีก็เห็นเป็นนั่งบางเป็นนอนบางยาวภาพลอยมานะเอาใจนึกเห็น อย่างนี้เขาเรียกว่าวิปัสสนึกเอาใจนึกเห็นไว้แต่อย่าไปอวดวิเศษนะว่านั่นเป็นอุดมปาทานอุาปาเทอนนะ่ะในอวดดีไม่ว่าในอวดเลวนี่สิมันระยำจำแบบจำแผงเขาว่าให้ดีที่เขาได้มาเนี่ยเขาทำกันยังไงถา้าเราเก่งจริงๆแล้เราไม่ต้องมาฝึกหรอก มันก็ดีมาตั้งแต่ทองแม่แล้วไอ้อที่เขาทำกันได้เนี่ยเขาทำอย่างนี้ถือว่าแม้มันเป็นอุปาทานอย่างนั้นอย่างนี้หูที่ได้ยินเสียงเป็นอุปาทานตาที่พึงใจที่เห็นอารมณ์ได้หลับตาอะไรเห็นภาพได้เป็นอุปาทานมันไม่ใช่อุปาทานคำว่าอุปาทานเนี่ยหมายถึงสิ่งที่เราคิดไว้ก่อนเราเห็นไว้ก่อน เวลาที่ทำสมาธิไปไอ้สิ่งเหล่านั้นมันปรากฏขึ้นยังก็เห็นเคยเห็นภาพเทวด,ดาที่ขเขียวตามผนังบทไม่มีเสือ้อนางฟ้าไม่มีเสือ้อเทวด,ดาไม่มีเสือ้ออารมณ์แวบ,บหนึ่งภาพลอยมาเทวด,ดาไม่มีเสือ้อนี่นะตัวปาทานันให้ตัวที่จิตมันยึดอยู่ถ้าอารมณ์เราเป็นสมาธิจริงจริง จิตจับภาพพระเป็นปกติแต่บางขณะจิตหายวับลงไปสิ่งอื่นมาสะดุดขึ้นมาปรากฏในขณะที่จิตเป็นสมาธินั่นเป็นของแท้ไม่ใช่ปาปาทานนะอันนี้ผู้คนทั้งด้านทิพยุยุยานก่อนแต่ว่าหากว่าท่านจะาฝึกโมโนมิธิก็ต้องใช้อารมณ์อย่างนี้อารมณ์มันต้องใช้เท่ากัน ั้งสี่อย่างนี่บอกแล้วสุขาวิปัสสโกติวิโชชราปิญโยปฏิสัมพิทาประตใช้อารมณ์อย่างเดียวกันความเข้มแข็ขงของจิตเหมือนกันแต่เว้นไว้แต่จะเลือกทางเดินกราเท่านั้นนี่แต่หากว่าภาพของท่านเข้าถึงอารมณ์อุปจารสมาธิตอนนี้อารมณ์เริ่มเป็นทิพจิตเริ่มเป็นทิพ จะเริ่มมีาการไหวตัวขึ้นมาในด้านลักษณะของที่เป็นจุยานเดี๋ยวก่อนผมองขอพูดต่อไปก่อนยังม่ิบายแล้วตรนนี้ถ้าต่อไปอาการภาพพระที่เราเห็นมีสภาพข่องใสใจจับได้เป็นปกติ คําว่าปกติจะนึกภาวนาขึ้นมาเมื่อไรนึกถึงเห็นภาพพระทันทีไม่เสียเวลาแม้แต่หนึ่งวินาทีนี่จิตต้องคล่องอย่างนี้นี่ตามมิสุทธิมักท่า,าจิตต้องเป็นนวสีนวสศีก็คือการคล่องถ้าการคล่องอย่างนี้เกิดขึ้นอารมณ์แห่งทิพยคุยานสามารถใช้ได้แล้ว เริ่มใช้ได้แต่ว่ายังไม่ดีวีทีใช้ท่านยังไงทีน,นี้วันนี้ผมจะพูดถึงอาการแห่งทิพย์อยู่ขยานที่มันเกิดขึ้น,นดับต้นเวลามันเหลือนาทีเดียวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแบบนี้ก่อนคือว่าเวลาเรานอนภาวนาไปเวลาภาวนานอนภาวนาจับภาพพระเลยไปพอใกล้จะหลับมันเครื่องหลับเครื่องตื่น ว่าตื่นขึ้นมาเครื่องหลับขึ้นตื่นไม่เต็มที่มันจะเกิดนิมิตแวบ,บหนึ่งขึ้นปรากฏนิมิตมันจะเป็นนิมิตอะไรก็ตามจิตมันจะบอกเลยว่านิมิตอันนี้จะเป็นภาวะอันนั้นเกิดขึ้นมันจะมีอะไรเกิดขึ้นใจเราต้องเชื่อจุดนี้ทันทีอย่าไปคิดตอนหลังไม่ได้แล้วจุดนั้นมันจะตรงอะไรสำหรับวันนี้เวลาที่จะพูดหมดแล้วนี่ ออขอท่านหลายโปรดตั้งใจสมาทานประกรรมฐานออขอโทษตั้งใจพิจารณาและภาวนาตามอัธยาศัยทั้งนี้พ่อไรว้ว่วเวลามันหมดวันพรุ่งนี้พูดต่อกันใหม่